สวัสดีเด้อพี่น้อง FC สู่คู่สู่คน ผู้ติดตาม รัฐบาลลับเมืองนอกของหลานชาย มาแล้วมาแล้วพี่น้อง ของปู่ขุนกับฟันโค้งสุดท้ายไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อฟันธงไปแล้ว ของหลานชาย เพิ่งสิเห็นเพิ่งสิมาเนาะพี่น้องเนาะ มาแต่หลายมื้อแล้วล่ะปู่บ่ได้เปิดเบิ่ง ข้าอยากอย่างหลายอย่างอยู่ก็เลยบ่ได้เปิดเบิ่ง เลยเบิ่งสุดท้ายเลยคันเบิ่งตั้งหัวปีกะ เอาไปแล้วเขาก็บ่มาอีกเห็นไหม ก็เลยบ่ทันเบิ่ง เลยเบิ่งสุดท้ายหลาๆเลยเอา โค้งๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ ของหลานชายมาบนรางคือเก่าล่ะพี่น้องเที่ยวที่ก่อนเขาก็ มาดีอยู่ดิ แต่ว่าเขาให้ลางออกบนพี่น้องเอ้ย ผิดบนผิดลางแค่นั้น82เขาอยู่ลางไปขึ้นบน เขาก็ให้มาบ่หลายคู่ดอกพี่น้องให้มา6คู่ ของเขามาตรฐานอยู่นี่ทุกงวดเลย แต่หลานสาวนี่คือสิยอมแพ้แล้วเบิ่งทรง สาวเกาหลีนี่ยอมแพ้แล้ว ยังตะนุ่มอิสราเอลพี่น้อง กลุ่มอิสราเอลยังไปดีอยู่ ยังน่าติดตามเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดถาเบิ่งผู้ใดรอคอยกะ มาแล้วมาแล้วบาดนี้ มาให้สู่สายตาพี่น้องเลยเด้อ เอาไปพิจารณาเบิ่ง ว่าเป็นจังใด เป็นตะรุ่นโตใด ลอตเตอรี่ยังสิหลงเหลือบ่สุดที่เขาปล่อยมานี่พี่น้อง สิหลงเหลือสิพ่อได้เบิ่งได้ เห็นว่าลอตเตอรี่ก็ได้เนาะ เขาก็ปล่อยมาให้แล้วเอาทบทวนของเก่าก่อนพี่น้อง งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566อ่ะ เขาให้มา วิ่งรูด4กับ1เด้อพี่น้องเด้อ4 1วิ่งรูด เขาก็ให้มา สองตัวกับ14ก็กลมมาเลยให้กลม45ก็ให้กลม242ก็ให้กัน48ก็ให้กัน18ก็ให้กลม15ก็ให้กัน สามตัวเขาก็ให้มา814ให้กลมพี่น้อง584กัน415กลม01 081กัน เขาจัดมาแบบนั้นนะพี่น้องเนาะ ของหลานชาย แม่นอยู่เด้เที่ยวได้ก็เที่ยวนั่นอยู่ เบิ่งสังเกตดีๆ สู่พี่น้องจัดเอา ล่างบัดนี้เขาก็ให้วิ่ง8กับ5เนาะพี่น้องเนาะ วิ่ง8กับ5รูดเถียวก้อนนั่นเถียววันที่16นั่น เขาจับคู่มา80กลม82เขาให้กันนี่พี่น้องแต่หังปูมากลมบัตรสุดท้ายบัตรเลขออกมาแล้ว แต่ว่าบัตรสุดท้ายบัตร ใกล้หวยสิออกเต็มเด้อพี่น้องล้น เลข82ล้น89กัน58กัน ให้กลม15 57พี่น้อง เดี๋ยวก่อนเขาให้82เป็นตัวกัน เขาให้โยลางขึ้นไปบนพี่น้องเลย ผิดพลาดด้าน บนล่างนี่ล่ะพี่น้องแต่ว่าจับคู่มาว่าผิดดอก คันว่าล่างพี่น้องก็สิอยู่ตารางบ่ขึ้นบนแมันว่า นี่ล่ะผิดตัวนี้อย่างเดียวขออภัยตรงนี้ล่ะขออภัยแทนหลานชายเด้อ เขาส่งมาแบบนั้นปู่ก็ลงแบบนั้นละ บ่ได้ลงเกินเขาเขาสิเดี๋ยวเขาเห็นเขาสิว่าเอา พอใหญ่หลวงตาเป็นหยังคือจังเปลี่ยนเลขเนาะบ่เปลี่ยนของเขาดอกเอาไว้จังสี่เขาบอกจังไดก็เอาไปจังสั่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องพิจารณาเอาเด้อผู้เบิ่งผู้เขามาเบิ่งมาติดตามก็ได้ มื้อนี้ เป็นวันที่28แล้วบ่แม่นบ่พี่น้อง28แล้ว อีก3มื้อกะ ได้เฮแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าฟันโค้งของเขาโลด เขาก็มาจังสี่ล่ะว่าเขาบ่ทันฟันโค้งมาสงสัยสิบ่ฟันดอกเดี๋ยวนี้ เขาฟันมาเขาก็เอาออกไหม ตัวมันออกไหม บ่เอาไว้คือเก่าไหม เอานี้ซะสันดีนั่งเสีย เอาเต็มเต็มจังซี่ละคิดเอาตัวเขากลมตัวเขาเก่งนะพี่น้องนะ ตัวหลานไส้ให้มาเก่งหลานไส้ให้มากลมเอาพี่น้อง โอ้หลายยายห่าง จัดไปจัดให้เบิ่ง จัดให้ส้มเลยเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องรอรุ่น ของดี เอามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์ให้แน่ ผู้คนบ่มีหยังดอก รายได้ก็บ่มีแต่ว่าจัดเป็นสะพานบุญให้พี่น้องขอให้พี่น้อง ได้โชคได้หมันมีโชคมีลาภเท่านั้นละ ยอดไลค์ยอดแชร์ยังก็บ่ได้ดอก แต่ว่าเลขก็ไปดีๆแต่แห่งบ่ได้ แต่ละ3คน4คนก็เบิ่งก็ให้เนาะพี่น้องเนาะ วิ่ง เอาวิ่งบนก่อน วิ่งบน วิ่ง 1 6วิ่ง1วิ่ง6ลูด พิจารณาเบิ่งเด้อวิเคราะห์ดีๆเด้อพี่น้องเด้อบางเทียกะ เนี่ยให้คือเที่ยวผ่านมา อยู่ล่างไปขึ้นบนเนาะพี่น้องเนาะเฮามักจังไดเฮาก็จัดเอา เมื่อสิขัวทั้งบนทั้งล่างเลยกะ เดี๋ยวแต่ ดุลพินิจเด้อพี่น้องเด้อ แต่ดุลพินิจของ พี่น้อง FC นี่ส่วนบนพี่น้อง วิ่งบนเอาบนเขียนไว้นี่ก็ได้ดอกนี่ ไว้นี่รถ เรื่องให้ ง่ายๆนะพี่น้องเนาะ จับคู่บน บนจับคู่14มาคล้ายๆกันกับของปูอยู่เด้อตัวนี้14 16 16 71มาคล้ายกันกับของปูตัวนี้ก็ได้แต่ของปูเป็น17กลับกันอยู่คนละฝั่งพี่น้อง71แล้วก็63 63 56ได้เห็นสุรอบแล้วพี่น้องเขามา ปูสิเปิดเบิ้งให้ ลงให้สุรอบมันละคันเขามาเนาะ นอกจากเขาสิบ่มาปูจังสิเอามาเอาออกบ่ได้68 68 3ตัวก่อน3ตัว นี่มา4หาง1 6 8นี่มา4สุดพี่น้อง1 6 8 8 5 6 8 5 6 6 3 8 6 3 8 5 3 1 5 3 1 ของกลุ่มบน นี่6 สุด 6 สุด 4 สุดพี่น้อง 4 สุดคือ3ตัว 6 สุดคือ2ตัว กลุ่มบน กลุ่มล่างบัดนี้พี่น้องกลุ่มล่าง กลุ่มล่างเดี๋ยวจังเบิ่งตัวกลมตัวเด่นนะพี่น้องเนาะ อันนี้ล่าง ล่างวิ่ง วิ่ง 8 8ตัวเดียวพี่น้อง ลูดเด้อพี่น้องเด้อลูดเต็มเต็มเลยเต็มที่เลยล่าง เขาให้มาตัวเดียวเด้ หลานให้มาตัวเดียว ลูด เต็มที่ไปเลยเต็มเต็มไปเลย ลูด8ล่างอย่างเดียว บ่มีตัวมาแข่ง8เขาอยู่ตัวเดียวกลมไปเลย8อยู่ตัวเดียวมาตัวเดียว จับคู่ จับคู่80เขียนตัวใหญ่ๆเลย บ่หลายตัว78 78 38 38 ยับมาอีกหน่อยหนึ่ง เยียงๆกันหน่อยหนึ่ง58 58 88ให้เบิ้ลมานำพี่น้องเบิ้ลหนึ่ง 88 18 18 6 สุด 6 หางพี่น้อง ของล่างกับ6ของบนกับ6แต่ของบนมี2ตัวนำ ตามได้เด้อพี่น้องเด้อคันมักกันติดตามอยู่กะ เข้ามาเบิ้งละมันจ้อๆแล้วเฮา ฮอดมือแล้ว วันที่28แล้วเด้29 30 31เหลืออยู่4มื้อพี่น้องได้เฮกันเนาะ เอาเบอร์โทรให้พี่น้องก่อนบ่ได้ ลงหลายมื้อละ063เบอร์โทรธรรมดาได้นี่เด้อ เบอร์โทรไลน์ก็ลงไปดังมือก็เบิ่งมีเบอร์โทรไลน์อยู่ดอกอยู่ลังสุดก็มีเบอร์โทรไลน์ลงอยู่063 0 9 1 7 7 5 8 58 ผู้ขุน เป็นผู้นำเป็นผู้ติดตามมาให้เด้อเลขเมืองนอกก็ได้ บัดนี้มาทบทวนกันเด้อพี่น้องเด้อ ได้กลมกันได้วงกลมกันบัดนี้ อิสราเอลของเมืองนอกมาแล้ว วันที่1 กันยายนเนาะพี่น้องเนาะ2566ให้วิ่งมาบน วิ่ง1กับ6พี่น้องลูด จับคู่14 16 16ก็กลมเลยพี่น้องให้กลม16กลม16 14นี่กัน71ก็กลม71ก็กลมเด้อพี่น้องเด้อ ก็มา63 63ก็กลม เด่น เน้น ก็มา56ก็กัน มา68ก็กัน3ตัวมา168มา3ตัวผลว่ากันผลเป็นตัวเก่งมันจังไหนเด้อหลานนี่มา2ตัวผลเป็นตัวกัน68นะ168กลม856กัน3นี่6 38กลม สองตัวผลบ่มีบ่กลมบ่กัน มาจังไดเอาตามเขาไปเนาะพี่น้องเนาะ531กัน ล่างบัดนี่วิ่งตัวเดียว8ลูดเลยพี่น้องลูดสุดๆเลย จับคู่80 78 38 58กลม ระวังดีๆยันถ้าขึ้นบนพี่น้องเนาะคือเสียวก้อน282เจาะตรงๆยกตะวาหังขึ้นบน88กันอันนี้กันพี่น้องกัน กัน กัน88กับกัน18ก็มากลมพี่น้อง ระวังแต่เขาที่ขึ้นบนอย่างเดียว ยันเป็นคือเถียวก้อนนะพี่น้องเอา จัดตัวกลมตัวกันให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาทบทวนอีกเทีนึง อิสราเอล วันที่1 กันยายน 2566ทวนอีกเทียหนึ่งเป็นเทียที่2ที่3ไปแล้วล่ะพี่น้อง เลขวิ่งลูด เด่นเก่ง1กับ6ลูด จับคู่14 16กลม14กัน71กลม63กลม56กัน68กัน3ตัวกะ168กลม856กัน638กลม531กัน บนกุ้มบนพี่น้องกุ้มล่างบัดนี้ วิ่ง8ตัวเดียวลูดสุดๆเลยพี่น้องลูดล่างสุดๆเลย เขามาจังสันเด้เขามาลูดว่าลูดก็คือลูดสุดๆไปเลย ลูดล่าง8จับคู่กะ80กัน78กัน38กัน58กลม88กัน18กลม เอาพี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อตัวได้มักกะจัดตัวได้คัดกะพาน มาหอดแล้วอิสราเอลลาลา มาลาลา กะ ปูหัวตะเปิดเข้าไปเบิ่งไหม ไปเบิ่งหาของหลาน กะ มาตะโดนน่ะล่ะปูบ่ได้เอาเข้ามาคือว่ามันยากทั้งหลายอย่างอยู่ยุ่งยากอยู่ก็เลย ซ้ำเป็นโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องฟันธงเลยเปิดเบิ่งโค้งสุดท้ายเขาก็บ่มีแล้ว มีจังสี่ละมาเทียเดียว ให้พี่น้อง FC เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อให้มีโชคมีลาภกันสุขูสุคนวันที่1 กันยา ของปู่ขุนออกสุดใดไปกลมสุดใดไปกลมอยู่สุดใดกะ จดไว้จับไว้เด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอแคปหน้าจอผู้ใดเข้ามาแล้วกะ กดกระดิ่งติดตามไว้เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาด ของดีๆเนาะ เอาไปเบิ่งเอาไปพิจารณากันให้โชคหมานกันสุขูสุคน เฮงๆปังๆกันเด้ออย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อคุณพารักษา พ้อกันใหม่สุดต่อไปสวัสดี